สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ บทเรียนที่ 4 ครับ การเงินผลประโยชน์โชคลาภไพ่ดาบ ชุดไพ่ดาบ โอเค ธีมเรื่องหรือโทนเรื่องของไพ่ดาบเนี่ยคือการตัดสินใจวิเคราะห์ความเสี่ยงสัญญาเอกสาร ในเรื่องของการเงินนะ ในเรื่อง1ดาบ เราเข้าประเด็นเลยนะ1ดาบ ตัดสินใจเรื่องเงินอย่างเด็ดขาด ถ้าพูดคุยในเรื่องของการเงินผลประโยชน์โชคลาภ มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องตัดสินใจนะนักเรียนนักศึกษาเวลาขึ้น1ดาบมาเนี่ย ถึงเวลาแล้ว เห็นไหมต้องใช้คำนี้เลยนะว่าถึงเวลาต้องรีบตัดสินใจถึงเวลาที่ต้องกระทำบางสิ่งบางอย่าง ถึงเวลาต้องดูถึงเวลาต้องคิดถึงเวลาต้องวิเคราะห์ ในเรื่องของการเงินถามว่าเป็นไพ่ด้านบวก หรือเป็นไพ่ด้านลบ มันได้ทั้งสองอย่างทั้งบวกทั้งลบอยู่ที่ว่าเราจะ เจอคำถามแบบไหน ถ้าคำถามแบบเพลนๆเลยนะคำถามแบบง่ายๆเลยนะ การเงินเป็นอย่างไร1ดาบถึงเวลาที่คุณจะต้องตรวจสอบการเงินของคุณละมันเริ่มจะไม่พอใช้แล้วนะ มันเริ่มที่จะมีวิกฤตส่งสัญญาณมาแล้วนะ การลงทุนเป็นยังไง1ดาบคุณเช็คสัญญาก่อนนะ มันจะสื่อไปทางร้ายแต่มันจะเป็นในทางดีก็คือว่า เราได้เตรียมตัวก่อน เป็นไพ่เตือนมาใบแรกเลยบอกเฮ้ย ถ้าคุณจะดีลงานกับที่นี่นะ คุยเรื่องเงินก่อนนะคุณต้องดูเรื่องเอกสารสัญญาว่าเงินที่ได้ตก เป็นไปตามข้อตกลงไหม ต้องคุยเรื่องเงินด้วย ต้องคุยเรื่องผลประโยชน์ด้วย แต่ถ้าคุยกันเรื่องถึงโชคลาภบอกอาจารย์ มีโชคมีลาภไหม1ดาบ โชคอยู่ที่การที่คุณต้องไขว่คว้า อยู่เฉยๆไม่ได้ครับ1ดาบคุณต้องจับดาบขึ้นมาสู้คุณต้องรับดาบ ในวิกฤตจะมีโอกาสเห็นไหมครับโชคลาภมันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วเรื่องนั้นนะ จะเป็นโชคลาภ ยกตัวอย่าง1ดาบขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คุณจะอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อย อุบัติเหตุเล็กน้อยแต่คุณก็จะมีโชคลาภจากอุบัติเหตุนั้น พอนึกออกไหม เช่น รถเฉี่ยวเอาแค่เฉี่ยวยังไม่ชนนะ รถเฉี่ยว เจรจาคู่กรณีปุ๊บ เลขทะเบียนให้โชคลาภไหมไอ้รถคันที่เราไปเฉี่ยว อาจจะออกเลขนั้นก็ได้ กำลังทำกับข้าวอยู่ โดนมีดบาด โดนมีดบาดเจ็บตัวนิดนึง แต่วันนั้นเป็นวันที่ เลขออกพอดีอาจจะได้รางวัล2ตัวหรือ3ตัวมาเป็นค่าทำแผล พอนึกออกไหม มันต้องมีอะไรนิดๆเจ็บๆคันๆแล้วถึงจะมีโชคลาภ อันนี้คือ1ดาบ จากประสบการณ์ที่เคยเจอมานะ1ดาบตัดสินใจเรื่องการเงินให้เด็ดขาด พอ2ดาบปุ๊บโอ้โหมันมีเรื่องให้ตัดสินใจทั้ง2เรื่องเลย มันก็เกิดความลังเล การเงิน ลังเลว่ะ เอาดีไม่เอาดีทำดีไม่ทำดี ไม่อยากได้เงินจากงานนี้เลย เป็นไหม อารมณ์เนี้ย2ดาบขึ้นมาเนี่ยมีคนมาว่าจ้าง ไม่อยากไปทำงานนี้เลยไม่อยากได้ตังค์จากงานนี้เลย สาเหตุอะไรไม่รู้แหละแต่รู้ว่าไม่อยากไปไม่อยากทำให้เขาเลย ไม่อยากได้เงินจากเขาเลย นี่คือ2ดาบลังเลทางการเงิน บางทีเราก็ตัดสินใจเราก็เลือกไม่ถูก ถ้าในแง่ของเรื่องของผลประโยชน์ เราไม่อยากได้ผลประโยชน์อย่างนี้เลยเคยไหม เราไม่อยากได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ นี่คือ2ดาบ โชคลาภล่ะ อยู่ในตำแหน่งโชคลาภ2ดาบ เอ๊ะโชคมันจะมายังไงตัดสินใจไม่ถูก ในกรณีขึ้น2ดาบนะ เราต้องดูก่อนนะ ในช่วงนั้นนะใครดวงดี เราก็ต้องไปสืบมาเลยราศีไหนดวงดีคนเกิดวันไหนดวงดีเราให้เขาซื้อให้2ดาบไปอยู่หน้าแผงอยากจะได้โชคลาภสัก2ตัว ตัดสินใจไม่ถูก อ่ะพี่หยิบให้ผมหน่อย1ใบ อย่างนี้ก็ได้นะแต่โอกาสถูกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าคุณเช็คข้อมูลมาแล้วว่า คนราศีนี้ดวงจะดีดวงจะเฮง คุณก็ต้องไปหาว่าคนราศีเนี้ยใครแล้วคุณก็ ฝากเขาซื้อ โชคลาภคือเราไม่มีโชคลาภนะแต่เราอาศัยโชคลาภจากคนอื่น เอาฝากซื้อหน่อย อย่างเงี้ยช่วยเติมเข้าไปหน่อย อาศัยคนดวงดีๆมาช่วยซื้อช่วยขายอย่างนี้เป็นต้นโชคลาภนะ หลายครั้งอ่ะที่ นักธุรกิจ มาเปิดไพ่เนี่ย ดวงเขาบางครั้งอ่ะดวงไม่ค่อยดีนะ แต่ทำไมขายดีจังเลย เพราะว่าเขาหาคนที่ขายเก่งๆหาคนที่ดวงดีเอามาช่วยเสริมทัพ เขาก็ไป ทำบุญ ตัวเจ้าของเลยนะนู่นไปอยู่วัดบำเพ็ญภาวนานู่น3 วัน 5 วัน ปล่อยกิจการเลยอ้าวเอาคนนั้นไปดูเอาคนนี้ไปดูเช็คมาแล้วว่าคนนี้ดวงดีเช็คแล้วคนนั้นดวงดีอ่ะ7 วันเนี้ย ให้คนเนี้ยดูแลกิจการไปให้คนเนี้ยขายไป พอนึกออกไหม นี่แหละธุรกิจมันถึงไปได้ว่าในแต่ละเดือนถ้าไพ่ขึ้น2ดาบคือตัวเจ้าของเองบางครั้งตัดสินใจไม่ได้หรือไม่สามารถที่จะ ทำให้เกิดโชคลาภได้ แต่เราจะยอมให้ธุรกิจของเรา มันเงียบไปกับเราเหรอไม่ใช่นะ เราก็ต้องไปหาคนที่เขาดวงดีๆมาช่วยเหลือกิจการงานของเราไง นี่คือ2ดาบ ตัวเราไม่สามารถทำได้แต่เราสามารถให้คนอื่นทำได้ถูกต้องปะก็ไม่ผิดกฎอะไรใช่ไหมล่ะ ต่อไปครับ3ดาบครับ ในเมื่อเราตัดสินใจการเงินไม่ได้ มันมีเรื่องให้ต้องมาคิดให้ต้องพิจารณาในเรื่องของการเงิน ในเมื่อเราลังเลตัดสินใจไม่ได้3ดาบครับ ในขณะที่เกิดความลังเลนั้นนะ มันก็อาจจะเกิดผลเสียได้3ดาบคือเงินรั่วหรือขาดทุน ถามว่าการเงินของคุณเป็นยังไง ถ้าตอบแบบกว้างๆการเงินตอนนี้ รายได้ไม่ค่อยมีมาเลยนะ มันติดขัดอะไรเปิดไพ่เสริมเลยการเงินไม่ค่อยดี3บาทไม่เป็นไปตามเป้า ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ การเงินนะไม่สมหวังผิดหวังการเงินที่คาดไว้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเงินผลประโยชน์โชคลาภ แหมช่วงนี้อะไรอะไรก็ไม่เป็นดั่งใจเลย แต่ถามว่าโชคลาภล่ะ แน่นอนนะครับ3ดาบ การที่ไพ่ขึ้น3ดาบมาเนี่ยมันทำให้คุณหยุด ทำให้คุณคิดทำให้คุณได้พิจารณานี่คือโชคลาภของคุณ โชคลาภคือการไม่เสียไปมากกว่านี้ ไม่เจ็บไปมากกว่านี้ ไม่เหนื่อยไม่ลำบากไปมากกว่านี้ พอเข้าใจไหม เรื่องร้ายๆเรื่องดีๆเรื่องที่ไม่สามารถทำได้บางครั้งมันก็คือโชคลาภ บางคนไม่รู้เลยบางคนคิดว่าโชคลาภต้องเป็นเงินต้องเป็นผลประโยชน์ อันนี้ก็เป็นผลประโยชน์นะ3ดาบขึ้นมาเนี่ย เป็นการเบรกไงเราไม่เสียไปมากกว่านี้แล้ว เห็นไหมถือว่าเป็นโชคลาภไหมไม่เสียเงินไปมากกว่านี้ไม่เจ๊งไปมากกว่านี้นี่คือถือว่าเป็นโชคลาภแล้วใช่ปะ โปรดรอสักครู่โชคลาภกำลังอยู่ในคิวถัดไปไง ตรงนี้จังหวะนี้ไม่ใช่โอกาสที่คุณจะได้โชคลาภ แต่ก็ถือว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันต้องมีโชคแล้วล่ะ ใช่ป่ะมีโชคจากการที่ไม่เจ็บปวด เพราะว่าไพ่เตือนมาแล้วไงนักเรียนนักศึกษา ไพ่ขึ้นมาบอกช่วงนี้การเงินไม่ค่อยดีนะ save ไว้หนึ่งเก็บไว้นิดหนึ่ง ช่วงนี้การลงทุนจะขาดทุนนะอย่าเพิ่งลงทุนเห็นไหมครับ เห็นไหมมันก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายเสมอไปเป็นการเบรกชะลอ สามดาบ เพราะว่าอะไรเบรกเพื่อว่าให้เราได้คิดได้ทบทวน การลงทุนครั้งนี้เอ้ย มันไม่โอเคนะคุณกลับไปหามาใหม่ไปหาข้อมูลมาใหม่สี่ดาบ เห็นปะ ชะลอเรื่องการใช้เงินรอดูสถานการณ์ไง เห็นไหมครับ ในไพ่ดาบเนี่ยก็เป็นไพ่ในส่วนที่ดีก็คือมาเบรก อย่างที่บอก มาทำให้เราได้มีเวลามากขึ้นบางที โอ้โหเวลาคนมันได้เงินนะ ใจมันฟูใช่ไหม ลงทุนได้เงินลงทุนได้เงินเฮ้ยอยากจะได้เงินเพิ่มลงทุนเยอะๆเลย พอขึ้นไพ่สามบาทบอกไอ้ย่าช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะ เปิดต่อมาได้สี่ดาบเฮ้ยคุณกลับไปดูแผนการลงทุนทบทวนใหม่นะคุณไปดูสภาวะเศรษฐกิจไปนะคุณโดนหลอกหรือเปล่า อะไรที่มันได้มาบ่อยๆเนี่ยไม่คุณเช็คดูดีๆนะ บางครั้งเราอาจจะแพ้ภัยโชคแพ้ภัยความโลภของตัวเองก็ได้ ไปดูซิข้อสัญญาเป็นยังไงไปดูซิว่ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหม ชะลอการเงินชะลอการลงทุนรอดูสถานการณ์ ไปเช็คดูว่า ถูกเอารัดเอาเปรียบไหม เช็คดูก่อนไม่ใช่หน้ามืด เซ็นสัญญาหน้ามืดลงทุนอะไรไป เขาบอกว่าลงทุนเท่านี้จะได้เงินเท่านี้เราก็ลงทุนไปใหญ่เลยเฮ้ยแต่เราอ่านไม่ได้อ่านสัญญาว่ะ อายา ใช่ไหม พอทบทวนดูแล้วครับปุ๊บ5ดาบครับดูซิว่า การเงินของเรากำลังถูกเอาเปรียบอยู่ไหม การดีลที่ไม่ลงตัว การดีลที่ไม่แฟร์เลย ต้องระมัดระวังเรื่องการเอาเปรียบเพราะฉะนั้นการเงินเป็นยังไงล่ะระวังถูกเขาเอาเปรียบนะเขาจ่ายราคาไม่เต็มนะ เราซื้อมาแพงแต่เขามาเราซื้อมาแพงเวลาเราไปขายเขาขายถูกขาดทุน ใช่ป่ะมันมีขึ้นมันมีลงเช็คราคาให้ดีตั้งแต่4ดาบผลประโยชน์ล่ะ ผลประโยชน์ระวังเสียผลประโยชน์นะ โชคลาภล่ะโชคลาภมาจากการขายของเก่าจากของที่คนไม่เอาแล้ว มีโชคลาภ จากคนที่เขาไม่เอาแล้วแล้วเราไปช้อนมาแล้วเราก็มาขายทำราคาอย่างนี้ได้ เพราะว่าตัวละครมี2ตัวละครตัวละครที่ได้เปรียบ นะตัวละครที่ได้เปรียบกับตัวละครที่เสียเปรียบ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูจังหวะ ถามว่าอาจารย์จะลงทุนดีไหม ไพ่ขึ้น5ดาบ ช่วงเนี้ย คุณไม่เหมาะที่จะแข่งขันการลงทุนกับใครหรอก แต่เป็นจังหวะของคุณที่จะเก็บเงินไว้ ดูความทบทวนข้อมูลให้ดี เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะซาลงแล้วคุณค่อยเข้าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั้น การเงินน่ะการเงินต้องชะลอก่อนอย่าพึ่ง รอให้ทุกอย่างมันนิ่งก่อน แล้วคุณเดี๋ยวคุณค่อยเข้าไปจัดการแต่ถ้าคุณลงไปในเกมนี้เลยอ่ะคุณก็จะกลายเป็นผู้เสียเปรียบ กลายเป็นแมงเม่าวิ่งเข้ากองไฟไป โอเคไหม ถ้าถามถึงโชคลาภก็โชคลาภมาจากการรอคอยรอนิดนึง รอให้เขาซื้อไปให้เสร็จก่อน เดี๋ยวพอ ช่วงจังหวะท้ายๆอ่ะเขาจะเซลล์ ราคาพิเศษเราค่อยไปซื้อตอนนั้นก็ได้ เพราะถ้าเราไม่ได้ไปซื้อก่อนราคามันแพงเปิดตัวราคาเปิดตัวมันแพงใช่ไหมเราก็ต้องจ่ายเงินเยอะ เฮ้ยเรารอจังหวะยังไงของมันมีเหลือเฟือแน่นอน เดี๋ยวจังหวะท้ายๆจังหวะเคยไหมเคยไปตลาดไหมแล้วไปตอนที่ตลาดจะเลิกแล้วแม่ค้าบอกเอาไปเลยเหมาไปเลยถูกๆจะกลับบ้านแล้วนะอารมณ์ประมาณนี้คือ5ดาบนี่คือโชคลาภจากการที่เราไปตอนที่เขาจะเลิกแล้วไปที่เราก็จะกลับแล้วอย่างเงี้ยถ้าไพ่ขึ้นมาตอนนี้นะ ต่อไปครับ6ดาบ เมื่อเรารู้แล้วนะดีลนี้ไม่แฟร์ถูกเรารัดเอาเปรียบนะ เราก็ต้องค่อยๆจัดการกับ ค่อยๆแก้ปัญหาการเงินแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบ เห็นไหมครับเพราะว่าไพ่ชะลอมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ตั้งแต่1ดาบจนมาถึง6ดาบเนี่ย คิดก่อนใช้เงินใช้เงินไม่ฟุ่มเฟือยทำอะไรแล้วคือกว่าเงินจะออกยากมาก ต้องมีนิสัยแบบนี้ กว่าจะควักเงินโอ้โหเห็นไหมตั้งแต่1ดาบจนถึง6ดาบเนี่ย เงินคุณยังไม่ค่อยหลุดเลยนะ คุณต้องมีการตัดสินใจตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกคุ้มค่าไหมไม่คุ้มค่าก็ไม่ซื้อ เวลาจะซื้อก็ซื้อช้าจังเลยจ่ายช้า เห็นไหมครับ1ดาบนี่คือไพ่ด้านดีของ1ดาบคืออะไรคือไพ่ขี้เหนียว ไม่ใช่ครับคือไพ่ของการวางแผนทางการเงิน กว่าเงินจะออกได้โอ้โหคิดแล้วคิดอีกสารพัดคิดเลย ทบทวนแล้วทบทวนอีกโอ้โหกว่าจะซื้อได้ ซื้อมือหนึ่งยังไม่ได้เลยต้องไปซื้อของมือสองเลย เห็นไหมครับนี่คือคุณลักษณะของการใช้เงินให้เกิดประโยชน์ไง คุณจะซื้อของใหม่ก็ได้แต่คุณต้องคิดให้ดีนะ1ดาบจะซื้อของมือหนึ่งใช่ไหมจะซื้อของใหม่ไหม1ดาบพอเจอ2ดาบเข้ามาคิดก่อนนะคิดดูดีๆนะคุ้มค่าไหม พอ3ดาบแหมตัดสินใจไม่ซื้อพอ4ดาบเดี๋ยวกลับไปคิดดูอีกทีพอ5ดาบของลดราคาพอดีค่อยตัดสินใจซื้อ เห็นไหมครับ6ดาบคือการแก้ไขปัญหาอย่างค่อยเป็นค่อยไป เห็นไหมครับมันจะมีลำดับการเงินอยู่นะในการคิดของการเงินนะ โอเคไหมเขาถึงบอกว่ารวยไงถ้าดูไพ่ทาโร่แล้วรวยเป็นเศรษฐี เพราะไพ่ทาโร่ก็ไม่ค่อยได้เชียร์อะไรให้ซื้อเยอะหรอก ส่วนใหญ่จะเชียร์ให้เก็บเงินมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้น6ดาบเนี่ยการแก้ไขปัญหาทางการเงินแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆไปเรื่อยๆไปช้าๆถ้าได้ไพ่6ดาบเนี่ยการเงินเป็นยังไง ช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไรก็ระมัดระวังนะ การลงทุนล่ะก็ระมัดระวัง โชคลาภล่ะ โชคลาภอยู่นู่นอยู่ไกลๆนู่นคุณอาจต้องไปแสวงหาโชคลาภ บางคนบางท่านบอกว่าโชคลาภมาจากการเดินทางทางน้ำก็ได้เพราะสัญลักษณ์เป็นการพายเรือ โอเคไหม อาจจะเป็นโชคลาภบางทีที่ผมเคยเจอนะ6ดาบน้อยนานๆจะเจอทีอ่ะ คือ เขาเรียกว่า เรากินข้าวอยู่มีคนพายเรือขายลอตเตอรี่ อย่างเงี้ยตามไพ่เลย ตอนนั้นรู้สึกว่าเปิดไพ่ดูว่าแหมจะซื้อหวยซื้อไงดี ไพ่ขึ้น6ดาบก็เราก็ยังไม่เข้าใจ พอเราจังหวะไปกินข้าวตลาดน้ำ ริมน้ำเลย มีแม่ค้าพายเรือมาลอตเตอรี่ไหมจ๊ะ ช่วยหน่อยใบสุดท้ายแล้ว อ่ะเราก็ช่วยเขาซื้อใบสุดท้ายนั่นแหละ2ตัว เท่านั้นแหละนี่คือ6ดาบจากประสบการณ์นะแต่คนของคนอื่นเรายังไม่รู้นะแต่ในตัวประสบการณ์ที่เคยเจอมาเป็นลักษณะแบบนี้ ในเรื่องของโชคลาภ เอาแหละการเงินเราค่อยเป็นค่อยไปเราก็ค่อยใช้ละ7ดาบระวังคนโกง ระวังคนเอารัดเอาเปรียบอันนี้ไม่ถ้า5ไม้5ดาบเนี่ย5ดาบเนี่ยเอารัดเอาเปรียบแต่พอ7ดาบนี่แม่งโกงเลย ซื้อของไม่ดีของมีตำหนิระวังโดนโกง ผลประโยชน์ได้ไม่ครบถ้วน เวลาไปซื้อของระวังของหมกเม็ดของยัดไส้ของไม่ตรงปก โอเคไหม นี่คือ7ดาบง่ายๆเลยนะครับในเรื่องของการเงินผลประโยชน์ก็คือมีคนเอารัดเอาเปรียบเราอะช่อฉนช่อโกง การเงินมีการรั่วไหลไปจากบุคคลอื่น7ดาบ พอมาเป็น8ดาบปุ๊บในเรื่องของการเงิน มันติดข้อจำกัดเงินการวงเงินไม่พอ เริ่มมีหนี้สิน เริ่มมีภาระที่ต้องจ่ายเยอะ เห็นไหมครับ1ดาบเขาบอกแล้วเฮ้ยระวังนะอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่ด้วยลักษณะนิสัยเราก็ลงทุนใช้เงินใช้เงินสุดท้าย8ดาบโอ้รายจ่ายเพียบเลยค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟทุกอย่าง มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยโอเค พอเราตอนนั้นเรา ธุรกิจกำลังดีกำลังรุ่งโอ้โหมีแต่คนมาเสนอการเงินให้เรา มีแต่คนมาขอให้เรากู้ มีแต่คนเอาเงินมาให้เราพอสุดท้ายแล้วเราธุรกิจของเราเริ่มแย่ละโอ้โหเป็นหนี้เพียบเลยพอจะขอวงเงินกู้กลับไม่ให้ อย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยครับ8ดาบ โอเคไหมเพราะฉะนั้นไพ่ถึงเตือนมาตั้งแต่ใบแรกระวังนะคิดก่อนนะระวังนะ มีใครมาเสนอเงินให้หรือมีเสนอผลประโยชน์ให้ระวังนะ เราต้องไป จ่ายต้องไปใช้หนี้เขาต้องไปอะไรเรามัดระวัง พอเป็นหนี้เยอะๆพอมีรายจ่ายเยอะๆแหมเริ่มเครียดแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายจะบริหารจัดการหนี้สินยังไงกังวลเรื่องเงิน แต่บางทีก็กังวลมากเกินไปนะ9ดาบ ถามว่า8ดาบมีโชคมีลาภไหม นักเรียนถามว่า8ดาบ โชคลาภมีไหม โชคลาภมีครับ แต่โชคลาภเนี่ย มันไม่ได้มาจากตัวเรา มันมาจากทางอื่นมาจากที่อื่น ทำยังไงถึงจะมีโชคลาภ8ดาบ ถ้าเราย้อนกลับมาตั้งแต่7ดาบเนี่ย มันตั้งเนี่ยมันถูกคนเอารัดเอาเปรียบถูกคนแย่งชิงถูกอะไรเงี้ยโชคลาภคือการล่วงรู้ว่า ผลประโยชน์จะไม่ออกไปจากเราแล้วนะ ใช่ปะ ผลประโยชน์ไม่ออกไปจากเราแล้ว เรารู้แล้วเราเริ่มรู้ตัวแล้วเราเริ่มจัดการได้ผลประโยชน์ยังอยู่กับเราโชคลาภยังอยู่กับเราที่เราจัดการได้พอมาเป็น8ดาบเนี่ย จริงๆโชคลาภอ่ะต้องออกเสาะแสวงหา จะยืนมัวยืนเฉยๆไม่ได้ โชคลาภคือการ เอางี้ว่ะพื้นที่ละแวกรอบบ้านคุณต้องไป ทางออกหมู่บ้าน เส้นทางทางออก ของ8ดาบนะ โชคลาภอยู่ที่เส้นทางออกหน้าปากซอย หน้าหมู่บ้าน ถ้าคุณอยู่ในซอยนะ ต้นซอยที่จะออกถนนใหญ่ตำแหน่งคือโชคลาภตรงนั้นพูดง่ายคือ exit ทางออกของคุณคือโชคลาภ คุณออกทางไหนแล้วมีคนมาขายลอตเตอรี่ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละตำแหน่งนั้นแหละจะเป็นโชคลาภให้กับคุณสมมติคุณไปเที่ยวตรงเนี้ยทางเข้าคุณก็เข้าไปพอถึงทางออกจะมีคนมายืนขายตรงทางออก exit ทางออกเพราะฉะนั้นตำแหน่งนั้นแหละคือโชคลาภพอมาเป็น9ดาบ โชคลาภอยู่ในบ้านของคุณโชคลาภจากความฝัน โชคลาภมันอยู่ที่ตัวคุณ อาจจะต้องใช้ความคิดนิดนึง ที่หลับที่นอน ที่นอนหมอนมุ้งที่นอนหมอนมุ้งที่หลับที่นอน ที่ที่คุณพักผ่อนเนี่ยแหละให้โชคลาภ บางคนนี่ไปนอนโรงแรมเบอร์ห้องโรงแรมก็อาจให้โชคลาภ แต่9ดาบเนี่ยในเรื่องของการเงินคือมีเรื่องของภาวะกังวลมากจนเกินไป 9ดาบคือการวางแผนคุณต้องมาจัดลำดับความวางแผนใหม่ หาทางหนีที่ไล่หาตัวเลือกหาตัวช่วย ถ้า8ดาบกับ9ดาบเนี่ยจงมีสติอยู่กับปัจจุบัน แต่ส่วนใหญ่เราจะไปมองถึงอนาคต เครียดกับอนาคตไปเครียดกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง นักเรียนศาสตร์เพราะฉะนั้นจริงๆปัญหาพวกนี้มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเรา ดาบมันลอย เราไปยึดไปถือ ถามว่าเราจะจัดการยังไง เราจะจัดการยังไงกับปัญหาการเงินพวกนี้เงินมันมีมามีไปครับ10ดาบ reset ใหม่ครับ reset ทางการเงินใหม่คิดใหม่ทำใหม่ บางคนบอกว่า10ดาบนี่คืออะไร เจ็บหนักขาดทุนใหญ่แต่ผมไม่ใช่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นว่าเจ็บหนักหรือขาดทุน ในสภาวะการเงินที่เคยเจอมา ทุกสิ่งทุกอย่างมัน reset ได้ด้วยตัวเราแต่เราจะมองหาออกไหมเราต้องอยู่ที่9ดาบ ต้องคิดหาหนทาง ปิดหูปิดตาบ้าง ไม่แบบว่าปิดหูปิดตาหมายถึงว่า ใช้ความคิด ใช้ความคิดให้เยอะ ใช้ความคิดหน่อยมันสามารถ reset ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันพูดคุยกันได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีทางออกเสมอแต่เราไปกังวลกับความทุกข์ บางครั้งเราก็ต้องยอม บากหน้าไปยืมเงินบากหน้าไปกู้เขา หรือก็ต้องยอมขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเพื่อ เคยนะ10ดาบเนี่ย ไม่อายทำกิน เนี่ยไพ่ใบเนี่ยถ้าเราเจอสภาวะโหหนี้สินเยอะทำยังไงล่ะขายของในบ้าน ถึงสภาวะที่เราจะต้องขัดสนละคนอื่นก็ช่าง เห็นปะนี่ไงไพ่ถึงข้าวดาบอย่าไปสนใจคนอื่น ไม่ต้องไปแคร์สายตาใคร9ดาบ คุณคิดเลยคุณจะจัดการปัญหาการเงินยังไงแต่คุณไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปมองตาคนอื่นนะ ไม่ต้องไปสนใจว่าคนอื่นเขาจะมองคุณยังไง นี่คือวิธีการแก้ของใครของมัน ถ้าเป็น10ดาบ เราก็ขายของที่เรามีอยู่ในบ้านเอามาพยุงก่อน จำเป็นต้องรักษาส่วนใหญ่ไว้ อะไรที่มันเกินความจำเป็น ก็เอาไปขาย อย่างนี้เป็นต้นการเงินมันมีวิธีการจัดการของมันเพียงแต่ว่าเราอะ ต้องลดความเป็นอีโก้ลงลดความเป็นตัวตนของเราลง ถึงเวลายากลำบากก็ต้องยอมรับว่ามันยากลำบาก แต่มันจะเป็นบทเรียนสอนเรา เพราะว่ามันตั้งแต่1ดาบแล้วไงไพ่ขึ้นมาตั้งแต่1ดาบแล้วเอ้ยคุณคิดให้ดีคิดให้ดีคิดให้ดีมันจะซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้แหละแต่เราคิดว่าเอ้ยเราทำได้เราทำได้เราทำได้เราก็จะฝืนเข้าไปเรื่อยๆว่าเราทำได้เราทำได้แต่ด้วยว่า เราอะ ใจใหญ่ใจร้อนอยากได้เงินเยอะๆเราจึง ลืมคำเตือนบางสิ่งบางอย่างไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น10ดาบก็ถึงเวลาที่ต้องแบบว่า เราต้องรู้แล้วนะว่าเราต้องบริหารการเงินยังไง เพราะว่าจาก10ดาบเนี่ย ขั้นต่อไปเป็นไพ่บุคคลใช่ไหมสืบเนื่องมาจาก10ดาบที่เราต้องปล่อยวางชำระหนี้ ใช่ปะ ต้องมาเคลียร์ปัญหาการเงินมหาเล็กดาบจึงมีหน้าที่ในการหาวิธี เช็คข้อมูลการลงทุนหาวิธีทำยังไงให้ฉันไม่เป็นแบบนี้ หายังไงหาวิธีจะทำยังไงให้ฉันไม่ต้องมา เครียดมีปัญหากับการเงินอีกต่อไป หาวิธี ใช่ปะ เครียดไปไม่มีประโยชน์กลุ้มใจไปไม่มีประโยชน์หาสิคิดสิลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ ฉันจะเอาของมาขายอะไรที่ไม่จำเป็น ปล่อยขายไปเอาเงินมาหมุนก่อน บางสิ่งบางอย่างมันต้องตัดจบ เอาที่มันจำเป็นไว้ก่อน เงินมีมามีไป เชื่อว่าเราสามารถที่จะสร้างใหม่ได้เสมอ เงินเป็นสิ่งมีชีวิต <laughs> เงินเป็นสิ่งที่มีชีวิตรูปหนึ่ง มันมีมามันมีไป เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปกลัวมัน นะตราบใดที่เรายัง มีดาบมีมีดมี ปัญญาความคิดเป็นของตัวเราเองเพราะฉะนั้นความปัญญาความคิดตัวเรานี่แหละเป็นเครื่องมือทำเงินชั้นเลิศ แต่เราต้องมองหาให้เจอ มหาดเล็กดาบ พอเรามองเห็นโอกาสแล้วเราเรียนรู้แล้ว อัศวินดาบลุยเลย ลุยเลยครับ มีความชัดเจนแล้วรีบตัดสินใจเลย ลงมือทำทันที เห็นไหมครับ เริ่มลุยเลยนะ พอลุยเสร็จปุ๊บ เอาละ เริ่มสะสาง ราชินีดาบเริ่มสะสางเริ่มเคลียร์หนี้ได้ เห็นไหมครับมันไพ่มาแค่8 9 10ดาบเท่านั้นเองที่มันมีปัญหาใช่ไหม ดูดีๆนะตั้งแต่8 9 10มันมีปัญหาแต่พอไปเป็นมหาดเล็ก อัศวินราชินีอ้าว เคลียร์ได้เฉย นั้นแสดงว่าการเงินมันไม่ได้จบแค่10ดาบไง มันไม่ได้ตันแค่10ดาบเพราะฉะนั้นชีวิตเรายังมีทางรอดยังมีทางออก เมื่อเราเคลียร์ปัญหาสะสางหนี้สินได้แล้ว เราก็มาวิเคราะห์การเงินให้ชัดเจนแล้วต่อไปเราจะทำยังไง ราชาดาบครับ ควบคุม ดูแลจัดการ การเงินวางกลยุทธ์ทางการเงินใหม่ จำเป็นต้องหาที่ปรึกษาก็ต้องหา เพราะฉะนั้นจากหนึ่งดาบมาถึงราชาดาบจากดาบที่ยื่นมือให้ หนึ่งดาบ นักเรียนศึกษา ดาบ ที่พระเจ้ามอบให้ โชคชะตาฟ้าลิขิตถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเดินทางมาถึงราชาดาบดาบที่อยู่ในมือของราชาเห็นไหมครับ ราชาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเหมือนกันนะเป็นหนี้เป็นสินลงทุนเจ๊งก็มีมาเหมือนกันแต่สุดท้ายก็กลับมาตั้งตัวได้ มีสติมีสัมปชัญญะตั้งตัวได้เพราะฉะนั้นการเงินมันก็เป็นสิ่งแบบนี้แหละเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันแปรปรวนไปอย่างนี้แหละเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เป็นวงจรของมัน เพราะฉะนั้น ไพ่ดาบขึ้นมานี่เป็นเห็นสัจธรรมเลยนะในเรื่องของการเงินถ้าเราเข้าใจ วัฏจักรการเงิน เราจะไม่เครียดอีกต่อไป การเงินต้องควบคุมให้ได้ ถ้าเราไม่ควบคุมมันมันก็จะกัดกินเราแต่ถ้าเราควบคุมมันได้นะโอ้โห การเงินเนี่ยมันจะมี limit ของการไหลเข้าโดยที่คุณแบบว่านึกไม่ถึงเลยทีเดียว โอเคนะครับผม จบแล้วกับไพ่ดาบในเซตของการเงิน นะ ส่วนใหญ่การไพ่เซตดาบของการเงินเนี่ย กำลังจะบอกว่าวิถีของการเงินเส้นทางของการเงินมันมีแบบนี้แหละ ในแต่ละเส้นทางถ้าเราเดินย่างก้าวด้วยมีสติระมัดระวังไพ่ทาโร่จะบอกหรือจะเตือนในช่วงนี้ระวังอะไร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  มันไม่ถึงกับเจ๊งบงขาดทุน เพราะว่าถ้าเราดูก่อนเราจะรู้ก่อนเราจะเริ่มชะลอตัวก่อนเราจะเริ่มปรับตัวได้ นี่คือวิธีทางของการเงินในไพ่ทาโร่นะครับไพ่ดาบ โอเคจบแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาพบ กันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ